กินหลายๆเพื่อน กูรู้อยู่ในนั้นน่ะมึงบ่ได้กินของดีๆจั่งซี้ดอก กินกิน
โอ้ กระติก <laughs> บักสอนนี่น้อง
บ่รู้บ่ได้ห่อข้าวนำ
เอา มันคือว่ามันอยู่นี้
เห็นบ่ล่ะ
บ่เห็นแล้ว
นั่นละแสดงว่ามันบ่อยู่
<laughs> แน่ ว่าเป็นแต่บ่ได้กินข้าวไหม้ได้บ่บักห่านี่แหม
เอาไอ้กินนมเส้นก่อนเดี๋ยวไอ้สอนเราก็มาดอก
เออ แค่นั้นน่ะ <sighs> มีไผสิกินตีนบ่
เจ้าว่าหยังก็
มีไผสิกินตีนบ่
คือนักเลงแท้
เอาบักนี่แหมกูนักเลงหม้องไหน
มาฮอดก็หาเรื่องใต้ตีเตี่ย
กูท่าตีท่าต่อยหม้องไหน
เจ้ากินตีนบ่กินตีนบ่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
แค่กูถามว่ามีไผสิกินตีนบ่
กินตีนบ่นั่นละนั่นละหาเรื่องใต้ตีอ่ะ
ต่อยตีหยัง ที่กูถามเนี่ยกูหมายความว่ามีไผที่สแต็กบ่เนี่ยตีนไก่เนี่ย คันบ่มีผู้ใดสแต็กกูสิกิน
ก็ว่าท่านเนี่ย
โอ้ย มึงต้องตั้งใจฟังก่อนนี่แม่น้องใจเย็นๆใจเย็นก่อนนี่มึงไปบ้านอื่นบ่ได้เลยดิ แบบเนี้ยน้อง บ่เฒ่าตายดิมึงอ่ะกูทำนายไว้เลยนี่มึงต้องหัดใจเย็นๆตั้งใจฟังนี่แม่เขาตามยังแม่นบ่น้อง มึงต้องตั้งใจฟังก่อนนี่ใจเย็นก่อนนี่น้อง โอ้ย อยากได้เลือดเด้วะ
เจ้าว่าหยังก็
อยากได้เลือดเด้
นั่นละตามมาเลือดที่เอาเลือดปากบ่ล่ะที่เอาออกให้
กูเสี่ยวไปหาสแต็กอย่างเลือดปากเลือดหัวกูเสี่ยวเลือดไก่เนี่ยกูเสี่ยวเลือดไก่เนี่ย กูมากินเลือดไก่น้ำน้องบ่แม่นมากินแต่ตีนกูมากินตีนไก่กับเลือดไก่น้ำ เออคือบ่ตั้งใจฟังวะ
เอาซะนะคันมักกะสิตักให้กิน
เฮียเฮียเฮีย
ตั้งแต่หมู่ผมอยู่น้ำมาบนบกล้าด่าผมจะคำเลยเด้ ผมกับเจ้าก็ไม่ได้สนิทกันปานนั้นเนี่ยพี่
แล้วมันเป็นหยังบัดทีเนี่ย
ชอบเล่นเครื่องดิเล่นเครื่องเว้ย
กูว่ามึงตอนไหน
เจ้าว่าผมเฮียเนี่ยวังใดเนี่ย
กูว่าเฮีย
หึ
เฮีย
เฮียเนี่ย
เฮีย บ่มึงตาติตักกันนั่นเลือดไก่เฮียกับเบิ้งเนี่ยตี มันเหี้ย
เฮ้ยก็เลี้ยวไป
อย่าถือสามันน่ะ มันเพิ่งถือเขาเตะกกหูมาเมื่อวานเนี่ย มันเลยหูบ่ดี
ดีแล้วมันยังรอดเป็นคนนี่กูว่าบักนี่บ่ฮอดสามสิบดอก บักบ่ได้หนังสือ แม่นมึงได้เรียนหนังสือบ่ก็เดี๋ยวนี้
นอชอหุ่นแล้ว
มหาลัยหยังวะ
นักโทษชายอ่ะ รู้จักบ่
โอ้ติดคุก
มันโมเมนติดคุก มันเป็นการทัศนศึกษาของชีวิตน่ะ
เป็นตะอึดเวียกข้างนอกบักฮางเอ้ย ทัศนศึกษาชีวิตผู้นี้บักเว้นตะไลมั้ง <laughs> บ่มีน้ำยา
กูบ่กินแมงละ เจ้าเสี่ยวยังไงกับผม
เอากูเสียวหยังกับมึง
เอาว่าล่ะเมื่อกี้เจ้าเอาอีหยัง
กูว่าบ่มีน้ำยา
อันนั้นล่ะเอาว่าพี่ บ่มีน้ำยาบ่มีน้ำยาท่าตีท่าต่อยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเด้ เอาบ่เอาบ่
เอาอย่างดูนี่
เอากับผมจากตั้งบ่ไปตีบ่
เอากูเอาอยู่แล้ว
เอาหยัง
กูเอาน้ำยากับน้ำเส้น น้ำยากับน้ำเส้นเนี่ย โอ้ย โอ้แล้วว่าชีวิตนี่กูสิเจอแต่บักสอนยังมาเจอมึงอยู่เนาะ โอ้ตั้งแต่พูดไงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เจ้าว่าผมพูดไงเตะ
กูว่ามึงตอนไหนกูว่าบักสอน
บ่แม่นเจ้าอยู่กับผมเนี่ยเจ้าต้องว่าผมแน่นอน ไปไปตีกันไปไป
ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ สแต็กซะ กูบ่สแต็กแล้ว กูบ่กินละเอิ้นกูมากิน แม่งคุยบ่รู้เรื่อง คุยคุยบ่รู้เรื่อง มึงบอกบักสอนนะน้องบอกว่าไอ้บ่ได้มานี่ กินซะ มึงสแต็กซะมึงอะ บักเว้นตะไล
โชคดีด้วย
ไอ้โชคร้ายเป็นของบักนี่ เฮ้ย อีกเยอะมึงอะ
กูว่าบ่รู้เรื่องอีหลีติวะ
อืมมึงบ่บ่รู้เรื่อง ไม่สแต็ก ดีที่เขาบ่เตะปากมึงอะ